รู้กันหรือไม่ว่า Eggo Waffle ที่หลายคนรู้จักนั้น จริงๆ แล้วชื่อ Froffles ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม โทนี่ แซม และแฟรงค์สามพี่น้องตระกูลดอลซ่าได้ปฏิวัติวงการวาฟเฟิลโดยในตอนนั้นนะคะ แฟรงค์ดอลซ่าได้คิดค้นเครื่องทำวาฟเฟิลที่สามารถผลิตได้หลายพันชิ้นต่อชั่วโมง แล้วนำวาฟเฟิลอบสุกไปแช่แข็ง และวางขายภายใต้ชื่อแบรนด์ Froffles ซึ่งมาจากคำว่า Frozen บวก Waffle แปลตรงตัวเลยค่ะ Waffle แช่แข็ง แต่ในตอนนั้นนะคะ หลายคนชอบเรียกว่า Eggos เพราะมันมีรสชาติและส่วนผสมของไข่ที่ติดใจลูกค้า และแน่นอนค่ะว่าสามพี่น้องตระกูลดอลซ่าเชื่อว่าลูกค้านั้นถูกเสมอ จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็น Eggo อย่างเป็นทางการ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Eggo Waffle กลายเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Kellogg และได้ออกแคมเปญโฆษณาที่สร้างวลีเด็ดให้ทั่วโลกได้เรียกกัน นั่นคือ Leggo My Eggo นั่นเอง
Leggo my ego.
สั่งออนไลน์กับเราส่งด่วนถึงหน้าบ้าน สั่งเลย